มีไซส์อยู่เดี๋ยวดูว่า
เนี่ยมันวิ่งชนแหตุบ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 อยู่ตรงเนี้ยแหละ นี่นี่นี่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยออกคงมันกินไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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  ดูเว้ยโอ้ โดนอีกแล้วครับ ว้า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆนะ แฟนคลับ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับนายพรานนะ เล่นน้ำอยู่ข้างล่างเลยครับ <laughs> จับปลาใช่ไหมนายพรานวันนี้นะ
ลองจับปลาดู
ดูว่าจะมีไหมนะ มันเป็นลำห้วยที่น้ำขาดแล้วนะครับนี่ กว้างสักราวๆสี่คูณห้าเมตรได้ครับ ไม่ใหญ่ ก็จะรื้อออกให้หมดแล้วก็จะเอาแหหว่านครอบเอาเนาะ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์ด้วยกันว่า จะได้เรื่องไหมครับคลิปนี้ จะพอได้กับข้าวสักมื้อนึงไหม <laughs> แล้วก็หาพวกลูกปลาไปทำเหยื่อด้วยนะครับ
เข้ารูนี่รูนี่ลึกขนาดเลย
มันมี มันมีเขาเรียกรูเพิกเข้าไปอะนะพันนะ
อืมเพิ่งเนี่ยลึก
อืม
ล้วงไปสุดแขนยังไม่ถึงสุดมือสุดมัน
ไม่ต้องรอให้แห้งกว่านี้ป่ะ
ในพันโดน ใหญ่ไหม โอ้ ปลาช่อนหรือปลากระโดดเนี่ย น่าจะปลาช่อน
ไม่รู้
ดูโอเคตอนนี้ก็มี
ในพันจับปลาคามือเลยนะครับ
ง่ายก็ได้ช็อต
ก็อีกอีกใจหนึ่งก็มาหาปลานี่นะครับ ปลาม็อกอะหรือว่าปลากระโดดอะ เอาไว้ไปทำยาไก่สักหน่อย จะมีไหมเดี๋ยวต้องดูครับ แต่ว่าจับมีปลาช่อนดิ้นดิ้นอยู่ครับ มีไซส์อยู่ เดี๋ยวดูว่า ไปแล้วครับนู่น
ลอยฟ้าครับท่าน
<laughs> น้องมันมีอยู่ให้หวานแค่นี้ครับ มันจำกัดจำเกียร์
แรงก็ไม่ได้ แรงก็ขึ้นบก นั่น
มีป่ะ
มีไหม
โอ้โหติดตักมารู้
ตึกตักเหรอ
ตึกตักน่ะไม้ป่ะ
ไอ้ แหติดหินหรือแหติดไม้ไม่รู้
<laughs>
ไม่มีตัวมีตัว
นี่ฮะตะเพียน
โอ้
ไอ้ซุป
สูบป่ะ
อะไร
จะสูบ
ซุป
โอ้กระสูบใจด้วย อ๋อ เห็นในพานหมันนะ เอ๊ะเมื่อกี้แม็กก็หวานตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
วิชาไม่ถึง
แต่ตัวเดียวนี่ละมั้ง
<laughs> เอาแล้วให้ได้เถอะนี่ครับ กระสูบใหญ่มาแล้วตวง กระสูบ มีปลาช่อนใหญ่ครับ ผมงมกระโดดชนคางอยู่ แล้วก็ อู้นี่นี่นี่โผล่อยู่นี่นี่ โอ้แต่ไม่รู้ตัวเดียวกันเปล่า ขึ้นอยู่นี่ งมก่อนงมก่อนงมก่อน
นี่นั่นเนี่ยไปไหนแล้ว
เอาสักขึ้นเลยอะ
อืม งมก่อนใหญ่มากครับ กระโดดชนคางแล้วงอกเลย แล้วก็ผมไล่ขอบมา มันวิ่งมาทางนี้ให้พันมิตรหวานใส่ จะงมดูนะ
เงียบไปแล้ว
ในพานหวานหัวข้างนู้นแล้วนะ เดี๋ยวดูครับว่ามันอยู่ฝั่งไหน
โอ้ย
เออเออนะค่อยๆเก็บลง
อาจจะซุกอยู่ริมขอนล่ะ
อะไรก็ติดนะนิดนึงก็ติด ติดบันไลเลยอะ
ในหัวในหางอ่ะ
ดู ดูนะได้ตัวแล้ว
ไม่รู้ ไม่เอาด้วยอะ
<laughs> น่าจะปลาอะไรในพานปลาดุกเหรอ
ไม่ดุก็กด
อืมน่าจะเป็นปลาดุกละ
แต่มีเงี้ยงอีกสองเงี้ยงเอง
แต่ว่าเมื่อกี้งมเจอปลาช่อนใหญ่อยู่ต้องหาให้เจอแม็กอยู่ในนี่แหละ
ถ้าไม่เจอดองเลย
<laughs>
เอ้ยหลุด
เฮ้ย
จุดมือ
หลุดมือ
อยู่ไหนเจอไหม
อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมาลุ้นกันนะใหญ่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาไปทางนู้น โอ้ปลาช่อนใหญ่มากปลาช่อนอะแต่ว่ายัง แม่ยังกดไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เพราะมันยังมีแรงอยู่
ไม่รู้ว่ามุดออกแหไปยังนะปลาช่อนแต่ตัวใจ แต่ของพันมิตรตัวนี้ว่าปลาดุกอะครับ
ดุกเนี่ยดุก นี่นี่นี่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยออกคงมันกินไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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  ในพานกำปลาดุกอยู่ใช่ไหม
กำปลาดุกอยู่เนี่ย
<laughs> ปลาช่อนใหญ่ยังยัง ยังยังวิ่งผ่านขาผ่านไปผ่านมาอยู่นะ
วิ่งชนขาตั้งจุบเลย
อ่ะอ่ะเอาปลาดุกซะก่อน
ไอ้ดุกก็ยังจับไม่ได้อยู่นี่
<laughs>
เฮ้ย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 
มีไซส์ไหม
จุด
นี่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 อยู่ตูดนี่
อะไร
ปลาอะไรวะ
ฮะ
เนี่ยมันวิ่งชนแฮะตุบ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 อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ดุกอีกห้าแล้วมั้ง
อ่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
โอ
เออ้
ตัวสวยด้วยครับนี่
อยู่ตรงนั้นแหละเห็นวิ่งชนขาอยู่ยิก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 
อ่ะไหนขอดูมุมข้างหน่อยนะพันยกหน่อยอ่านี่ครับ ดุกไซส์สวยเลย
อุ้ยด้วย
อ่าเหลืองเลยใช่ไหม
ปลาดุกอุ้ย
อุยเปล่า
อุ้ยทีเนี้ยแบบนี้
อุยหรือด้านหรือเปล่าอุยมันไม่มี
ไม่รู้
<laughs> เอาอะไรก็แล้วแต่ครับปลาดุกธรรมชาติละ อ่ะ
เห็นป่ะ
ยังไม่เห็นเลย
ไปแล้วในพานใส่
นอกแหน่ะเมื่อกี้
ใส่ถุงอวนไว้ก่อนนะ อ่ะกระสูบตวงดุกตวงแล้วยังมีช่อนใหญ่ที่ยังหาไม่เจออีกตวงครับ ดูแม็กนะครับ แม็กเอาขึ้นมานะ โอ้ช่อน ยังยังที่ยังอยู่ใหญ่กว่านี้ครับ ยังหาไม่เจอ เออเดี๋ยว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  เกือบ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  ดูแม็กได้อะไรมาครับนี่ โอ้ใจครับ กดเหลืองนะ นี่ โอ้โห เอา นี่ครับของเด็ดของเด็ด
มันลอยเว้ยมันไม่เห็นกี่ตัวเองจ้ะ
เอ๊ะมันตัวนี้แต่ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวเอง
ได้กันมาตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตรงนี้
ตัวนี้ว่าไม่รู้
ติด
มันคงไม่ได้มีตัวเดียวหรอกมั้ง
เงี้ย นี่ครับ ปลาใหญ่ๆเราก็ได้ สามสี่ตัวแล้วนะเดี๋ยวรอ มีช่อนใหญ่ตวงครับ ผ่านมิดรอปลาขึ้นนะ มีช่อนใหญ่อะอย่างน้อยๆเนี่ยอีกตัวหนึ่งแน่ๆครับที่ยังไม่ได้ตัวเนี่ย แต่ว่าจังหวะดึงแหเหยียบแหย่ำแหเนี่ยมัน เหมือนจะมีมากกว่าหนึ่งครับเดี๋ยวลองดูว่า จะขึ้นไหม โดนอีกแล้วครับ ล้วงไล่ปลาให้ในพานนะ นี่ในซอกเนี้ย ปรากฏครับ โอ้ มือสั่นนะตอนเนี้ย ไอไอสำคัญเลือดออกไม่เท่าไหร่ ปวด โอ้ ครั้งที่ครั้งที่หลายครั้งแล้วนะ โดนประจำเลยครับเนี่ย โอ้ อา แต่ก็สู้ครับ โอ้
เป็นโล
อ่ะมาดูตัวแม็กนะ โอ้หากันมาตั้งนานแล้วครับ แม็กจะลากขึ้นทั้งแหเลยอ่ะ
ช่วยลากแขนหน่อย
เออ มามามาค่อยๆมา กอดให้ดีแม็กกอดให้ดี โอ้ย ตามหาอยู่เกือบชั่วโมงครับ ดูโอ้ โอ้ งมหลุดงมติดงมออกอยู่หลายครั้ง
โอ้
โอ้ดูครับ
ดู
ของจริง หนู
ไปไกลน้ำหน่อย
กว่าจะเจอตัวเนาะ
โอ้โห
กว่าจะได้ตัว เอาสนาน
นี่
อืม
โอ้ แหม หัวใจหม่นๆกันอยู่พักหนึ่งครับหายไปไหนหาไม่เจอนี่ดู โอ้โห ไซส์อย่างนี้ก็น่าจะ
โลกว่า
ไม่ถึงอะน่าจะ เจ็ดขีดแปดขีดเกือบโลเนาะโอ้จ่อยเลยครับ อ้าว อย่างนี้ครับก็ถึงเรียกหมานหมาน <laughs> โอ้ ฝีมือแม็กนะครับ <laughs> โอ้ยไหนยกยกยกดู นี่ครับก็ได้กับข้าวเป็นมื้อแล้วล่ะ โอ้ แต่ปรากฏ แต่ที่ปรากฏตำนี่ก็ยังปวดอยู่นะ เลือดคัดเลือดจน เลือดออกเยอะมากครับ ก็เนี่ยนะ <laughs> การหาอยู่หากินมันก็มีพลาดกันบ้างครับ อ่ะในพานชื่นใจแล้วใช่ไหม <laughs> ช่อนใหญ่ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ แม็กฟ้าติดอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้แม็กเป็นพระเอกเลยนะ มันฟ้าปลาใหญ่ติดตัวที่สองนะ ปลาดุกมันก็ฟ้าติดนะ แต่ให้ ในพานจับเนี่ยดู
ออก
อ่ะอ่ะเกือบ เกือบมุดออกเลย มา มาขึ้นมา สนุกครับ หาอยู่หากินแบบนี้เนาะ กับวิถีบ้านๆนะ หากับข้าวกับปลาไม่ต้องซื้อ
หมดแรงแล้ว
<laughs> หมดแรงแล้วในพาน
ปลา
<laughs> ปลาหมดแรงใช่ไหม
อืมเพราะวันนี้เราจนหมดแรงไง
<laughs> นี่ครับ โอ้ย ตัวนี้ก็จะย่อมมาตัวตะกี้หน่อยครับ แต่ก็ใหญ่แล้ว อ๋อ นี่ครับ นี่ ไม่เล็กครับ ไม่เล็ก โอ้ไม้ พ่วงเล็กนิดเดียวครับดูปลาใหญ่ๆหลายตัวเลย อ้าว นี่นะครับ โอ้ มาดูในพานบ้างครับเป็นไงฮะ
พันใหญ่ๆกำสองมือเลย
<laughs> กำสองมือเลยเหรอ <laughs> นี่ อ่าไซส์นี้ก็เอาครับนี่ ใช้ได้แล้ว
แต่หาไว้แล้วมั้ง
นี่
แต่แค่นี้เองทงไปดู
<laughs> พอ
เจ้าเลย
พักก่อน ทงแล้วไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเปลืองเหยื่อมากนะพาน <laughs> เดี๋ยวหน้าฝนค่อยว่ากัน ก็กลับกันมาแล้วนะครับนี่ <laughs> กับการ จับปลาในลำห้วยนะทอดแหกันวันนี้ครับ ก็ได้โอ้ สองสามมื้อไปนู่นครับได้ปลาช่อนใหญ่ๆเนี่ยสองตัวเนี่ยแล้วก็ ตัวย่อมๆอีกหลายตัวอยู่มีปลาดุกครับนุ่นแล้วก็ ปลากดเหลืองเนี่ยสวยมากครับ อืม แล้วนี่ปลาดุกนะ ตัวนี้กระสูบครับแล้วก็ โปรแกรมช้ำพวกนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวขอชั่งตัวนี้ดูสักตัวเนาะ ว่าใหญ่ๆนะใหญ่เท่าไหร่นะครับ หมับเข้าให้ ปึ๊บโอ้ เกือบโลครับขาดนิดๆโลนึงนี่ โหว่าไม่ถึงโลไม่ถึงโลนี่ก็เฉียดนะครับ แล้วก็ยังได้พวกปลาเล็กๆครับปลาซิวปลาทรายพวกนี้ ปลาขาวปลาอะไรพวกนี้ครับ ก็ได้สักมื้อหนึ่งเอา พระอวนไปลากมาแล้วก็ได้พวกปลากระดีปลาซิวเป็นๆเอาไปทำลูกเหยื่อด้วยครับนี่ อ่ะก็ทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเมนูพื้นบ้านเนี่ยก็คงจะเป็น ปลาช่อนใหญ่เนี่ยเนาะแต่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวตัดเข้าไปหา คุณยายนะครับ อ่ะคุณยายยิ้มรอแล้วนะครับวันนี้จะมีเมนูเด็ดกันอีกแล้วเห็นกะทิอยู่ครับมีเมนูอะไรครับยายวันนี้
ห่อหมกจ้ะ
ห่อหมกอะไรครับ
ห่อหมกปลาช่อน
ปลาช่อนที่ไปทอดแหได้กันมาเนาะสองตัวใหญ่ๆใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่ะมาเริ่มกันครับ ก็จะเป็นห่อหมกกะทิสดอย่างนี้นะยาย
จ้ะ
กะทินี่คั้นจากมะพร้าวเองเลยเนาะ
จ้ะ
วันนี้จะอร่อยมากนะครับอ่ามาเริ่มกัน ก็เป็นห่อหมกพื้นบ้านนะครับห่อหมกแบบพื้นบ้านทางตราดเนาะ ห่อหมกแบบน้ำพริกพริกแกงแดงอะครับใช้น้ำพริกแกงกะทิใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่า ปลาช่อนก็เป็นปลาช่อนจากธรรมชาตินะครับ แล่เอาแต่เนื้อแล้วก็หัวเนี่ยเด็ดที่หัวเนี่ยครับ <laughs> อ่ายายจะเริ่มจาก คลุกพริกแกงกับหัวกะทิใช่ไหม
จ้ะ
อืม วันนี้เรามาดูการทำ เมนูห่อหมกปลาช่อนนา ของคุณยายกันนะครับ จากนั้นก็ใส่ปลานะยายเนาะ
จ้ะ
จะใส่เนื้อไปคลุกก่อนใช่ไหมยาย แล้วก็เหลือหัวไว้นี่นะ วันนี้พริกแกงยายนี่ แดงจัดเลยนะยาย
อืม
อย่างเงี้ยแหละครับสีจะได้สวยๆจากนั้นทำอะไรยายเติมหางใช่ไหม
จ้ะ
เมนูห่อหมกเนี่ยมีเด็ดที่ตัวกะทินะครับ ถ้าใช้กะทิคั้นเองสดๆได้จะเก่งกว่ากะทิกล่องนะ แล้วก็กวนอีกครับ ยายก็จะตอกไข่ดิบใส่ไป หนึ่งฟองนะ
ใส่เครื่อง
ปรุงรสใช่ไหม ใส่น้ำปลานะยาย
น้ำปลา
น้ำปลา ตัวนี้อะไรครับยาย
ผงนัว
ผงนัวนะ
รสดี
รสดีนะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลนะ แล้วก็กวนอีกนะยายเนาะ
จ้ะสวนไปเรื่อยๆ
กวน ต้องกวนให้เหนียวเลยแหละใช่ไหมยาย
จ้ะ
จากนั้นก็โรยใบมะกรูดนะยายเนาะ
จ้ะ
ใบมะกรูดใช้เป็นใบๆเลยครับ เนื่องจากต้นมะกรูดที่บ้านมัน มันแตกใบอ่อนใช่ไหมยาย
จ้ะ
ก็เลยต้องใช้ใบอ่อนๆแบบนี้นะ ใครจะใช้ใบอ่อนหรือใบหามก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน จากนั้นก็ใส่ส่วนหัวนะครับ หัวกับพุง ที่เราไม่ใส่ไปตั้งแต่แรกเพราะว่ามันจะกวนยากนะ เวลา ใส่เนื้อเนี่ย เราจะกวนให้มันเหนียวก่อนใช้เวลากวนนานนะครับ ก็เลย ถ้ามีกระดูกชิ้นใหญ่เวลากวนมันจะทำให้ เหมือนกับว่ากวนไม่ถนัดครับ กวนซะให้เกือบเสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ ส่วนหัวลงไป อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมหัวกะทิกันอีกรอบใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่ะ นี่ครับ กวนอีกครับ <laughs> ทำห่อหมกเนี่ยหัวใจหลักคือขยันกวนให้ได้ครับ กวนจนให้เหนียวเข้าเครื่องให้ดีเลย พอกวนได้ที่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย เราจะมาเริ่มห่อกันแล้ว เนี่ยครับดู มาเริ่มงานฝีมือกันนะ <laughs> การทำห่อครับ อันนี้ใบอะไรอ่ะยาย
ใบเบญจนีจ้ะ
ใบอะไรนะ
เบญจนี
เบญจนีมันก็ทำเป็นใบ
อืม
เป็นผักได้ใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะ แล้วก็ ใบอะไรนะ ยายเบญจนีเหรอ
ไม่
ใช้แล้วก็ยายก็มีใบยออีกนะ
จ้ะ
วันนี้จะใช้สองใบนะครับ ใบตองก็จะเอาไปย่างไฟให้มัน ไม่กรอบใช่ไหมยาย
จ้ะ
อืม ถ้าไม่ย่างไฟก็มีเวลาก็ไปตากแดดก็ได้ครับ ให้ใบมันสลบสลบหน่อยมันจะได้ ห่อได้ง่ายนะครับ เหนียวไม่กรอบไม่แตกเนาะ โอ้โห น่ากินมากๆครับ สีสันนี่ใช้ได้เลยยาย อร่อยแน่นอนครับ ห่อหมกแบบพื้นบ้านทางตราดแบบนี้เนาะ ผมเองคนหนึ่งที่ชอบมากๆนะครับ แล้วก็ปลาที่ได้เนี่ยมันเป็นปลาจากธรรมชาติอ่ะ มันจะทำให้ทวีความอร่อยเข้าไปอีกครับ เสร็จแล้วยายก็จะตั้งไฟใช่ไหม
จ้ะ
เอาเลยครับ จากนั้นก็ปิดฝารอให้สุกอย่างเดียวใช่ไหมยาย
จ้า
ยายบอกว่าสุกแล้วนะครับ มาดู ร้อนๆเลยอ่ะโอ้ ถ้ากัดไม่กัดสองกัดเนี่ย หัวครับ ห่อหัว แต่ถ้ากัดเดียวเนี่ยห่อเนื้อ อ่าไหนๆเลือกชิมแล้วเลือกชิมเนื้อซะก่อนนะครับนี่ มาฮะ มาเปิดกันครับ มา มาตากล้องมาใกล้ๆครับ ดูนะครับ นี่ ว้าว โอ้ ร้อนๆกลุ่นๆจากเตาเลยครับ นี่ โอ้ สวยครับ สวย ดูครับ ห่อหมกปลาช่อนนา ปลาช่อนธรรมชาติครับ ที่เราไปจับกันมาเอง
ถอดรองเท้า
แล้ววิธีการก็คือ
ถอดรองเท้า
นี่ครับ ไม่ต้องแบ่งใครครับ ห่อใครห่อมัน ก็สารภาพนิดนึงนะ <laughs> ใครเห็นเล็บมือนะครับ นี่กล้องขึ้นมา เพิ่งไปจับปลามาอาบน้ำยังไม่ได้ขัดนะครับเนี่ย เล็บก็จะดำหน่อย เพราะว่าไปงมขี้เลนน่ะเนาะ ก็บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อใครรังเกียจแบบช่างทำไมเล็บดำมากอะไรมากก็ อยู่แบบบ้านนอกไงนะ หาปูหาปลาครับ เล็บไม่มีสะอาดหรอก <laughs> ต้องไปตัดและขัดใหม่ อ่ะ มาครับ ดู ห่อเนี้ยยายใช้ผักรองพื้นน่ะเป็นดอกแครนะครับ ที่ยายใช้ทั้งหมดเนี่ยมีสามอย่าง มีดอกแคร มีใบยอ แล้วก็มีอะไรอีกใบนะใบนะยาย
เป็นกันนี่
เบญจนี เออ ใบเบญจนีครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เพิ่งรู้ รู้จักใบยอ รู้จักดอกแคร แต่ว่าผักที่ยายเอามาเพิ่มน่ะ เบญจนีน่ะ ไม่รู้จักครับ มา
อะไร
โคตรอร่อยเลยครับ กับข้าวบ้านๆแบบเนี้ย ความอร่อยมันอยู่ที่ สตอรี่ อยู่ที่เรื่องเล่าอะเนาะ เพราะว่า กว่าจะได้เป็นกับข้าวแบบนี้มาเนี่ย เราทำด้วยตัวเองทุกขั้นตอน การไปจับ การเอามาทำ การเอามาปรุง แล้วก็การชิมนะครับ มันอร่อยตรงนี้แหละ มันมีเรื่องราวครับ อร่อยมากๆ อีกทีฮะ สุดยอดครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับการหาวัตถุดิบพื้นบ้านมาทำเมนูพื้นบ้านเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยว พบเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยว จะเอาห่อหมกไปแบ่งในพรานมิตรด้วยนะครับ อ่ะคลิปนี้สวัสดีครับ ไปบ้านในพรานมิตรกันนะครับเอาห่อหมกไปให้นะ ไปแล้วครับ ก่อนจะถึงบ้านในพรานดูแวะสวนผักในพรานก่อน นี่ดู งามขึ้นเยอะครับแล้วนี่ ตรงนี้ลงเป็นไร่ข้าวโพดนะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะใครสนใจเนี่ยมาเหมาไปขายได้นะครับ น่าจะสิบกว่าไร่ตรงนี้ <laughs> งอกแล้ว <laughs> ก็ดู ดูนี่ครับ โอ้โหทั้งบวบทั้งฟักทั้งเฟงแตงฟ้าครับมั่วกันอยู่นี่แหละ <laughs> ให้ดูแลกันเองนะ นี่ โอ้งามมากๆครับในพานปลูกผัก เอาห่อหมกมาฝาก
พอดีเลยกินข้าวอยู่
เหรอ อ้าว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 ในพานกำลังกินข้าวพอดีครับ <laughs> อ่ะอ่ะ อะไรอ่ะโอ้มีแกงอะไร
ปลาสตอ
โอ้มีมี ไอ อะไรผัดพริกแกงกุ้งสตอเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ผัดพริกแกง
ผัดยังไงครับ
กุ้งผัดกะปิอ่ะ
อ๋ออ๋อนั่นนั่นในพานขอดูหน่อย นี่สูตร
ผัดกะปิสตออ่ะ
สูตรคนใต้นะครับ กุ้งผัดสตอเนาะผัดกะปิใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ่าแล้วก็ในถ้วยนู้นอะไรอ่ะ
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้า <laughs> ดูในพานกินข้าวนะแหม วันนี้รีวิวในพานกินข้าวนะ <laughs> มาที่มาถ่ายพอดีกำลังกินข้าว